สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่งานวัดเข้ไร่นะครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พามาชมรถเกี่ยวข้าวพรกินรีการช่างนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางอู่นะครับ รถอู่นี้ก็ ต่อได้สวยครับ ต่อได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสเปคแบบ น่ารักน่ารักนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ อ่ะเอา เอาใจสาย พรกินรี เดี๋ยวให้ชมรอบๆคันนะครับ ก็จะไปเร็วๆนิดนึงนะครับ เป็นโครงสร้างสแตนเลสนะครับ ลูกดาว ตัวนี้เป็นสแตนเลสพับนะ โอ้เขาต่อได้สวยครับ อ่า ใครสนใจก็ลองติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับ โอ้ระบบของเขา เอามาให้ชมครับท่านผู้ชม ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาอีกทีนะครับ ระบบของเขา ถังอุ้มก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตะแกรงเป็นรูนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว สวยครับสวย หม้อน้ำหม้อออยจะอยู่แบบนี้เลยนะ โอ้ของแท้ครับ สองพันยี่สิบห้า ส่วนตัวเดินของเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ ไม่เคยเห็นครับแบบนี้ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆครับ ลูก roller เดี๋ยวมาชมกันครับ ใช้กี่ลูก โอ้ สิบเอ็ดลูกครับบนสองลูก ตัวเดินน่าจะเป็นตัวเดินไฮดัสหรือเปล่า อ่าพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะครับนี่ น่าจะเป็นอู่เดียวครับที่ใช้ตัวเดินแบบนี้นะครับ แตกต่างจากอู่อื่นนะครับเขาจะ สไลด์ลงนะ โอ้ไม่ให้ดินค้างครับให้ดินตกเข้าไปด้านใน ใบแท็กเป็น แบบนี้นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สายพาน ห้าเส้น ไปปั๊ม หกเส้น กรองอากาศอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ สวยครับ สวย สวย แม่กำไรงาม ปล่องฟางเขาจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม อืม ไม่ต้องใช้ใบตบ ตบบนออก อ๋อ สลับกันแบบนี้เลยครับ ใช้เป็นปั๊มแฝด ท่อแทงข้างท่อน้ำพุ ขึ้นด้านข้างอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ เจ๋วครับ ท่อปล่อยข้าวก็ใหญ่มากนะ เอามาให้ชมประมาณนี้นะท่านผู้ชม โครงสร้างสแตนเลส อ่า กระบอกยกปากใช้หนึ่งตัวนะครับ อืม ต่อรถได้สวยครับ มาโชว์กันสองคันครับ ที่งานวัดจระเข้ไร่ครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด น้ำหนักน่าจะเบาครับตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมรถเกี่ยวข้าวพรกินรีการช่างครับ ท่อปล่อยข้าวเขาจะอยู่เป็นแนวแบบนี้เลยนะ ด้านข้างครับ ด้านบน โอ้ นี่ ไอ้คันนู้นจะปล่องฟางจะสลับกัน แต่ตัวนี้ออกแบบนี้เลย อ๋อ เขาก็มีหลายสเต็ปนะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด สาม ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด สาม ห้า นะครับ อ่ะ เบอร์โทรนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ มากันเยอะครับ เดี๋ยวรีวิว น่าจะไม่รู้จะรีวิวหมดไหมนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่องน้องใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมอู่ไหนก็กดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ